นะครับวันนี้เราอยู่กับ Kawasaki KLX 230 นะครับ ตอนนี้นะครับช่างใหญ่ของเรานะครับก็กำลังถอด ลูกแหวนนะครับออกมานะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับ มันไม่มีแรงนะครับและควันไหลนะครับควันขาวนะฮะ Kawasaki KLX 230 นะครับตัวนี้ สายพันธุ์ Enduro นะครับ ที่กำลังฮิตนะครับในขณะนี้นะครับ มีหลาย CC นะครับไม่ว่าจะเป็น 140 cc 230 cc นะครับคือตัวนี้นะครับ นะครับ คาวาซากินะครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำรถตลาดนะครับมาแล้วนะครับ มาบุกนะครับเป็น รถสายพันธุ์ Enduro นะครับหรือไม่ก็รถบิ๊กไบค์นะครับแทนนะครับตีมาให้ด้วย นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับรถตลาดแม่บ้านเรานะครับก็จะมีอยู่แค่2ยี่ห้อนะครับ มี Honda กับ Yamaha นะครับ ส่วนคาวากับ Suzuki นะครับเดี๋ยวนี้ก็ คาวานะครับเดี๋ยวนี้หันมาทำนะครับพวกรถวิบากนะครับสายพันธุ์พวกนี้เยอะ แล้วก็รถบิ๊กไบค์นะครับส่วนซูซูกินะครับก็ หันไปทำนะครับรถ กระเป๋านะครับเป็นรถเก๋งนะครับ3สูบนะครับ รถเก๋งรถ จิ๊บรถอะไรนะครับ เล็กๆนะครับเป็นอย่างเช่น แครี่นะครับ รถจิ๊บเล็กๆนะครับ แล้วก็ เป็นรถเก๋งเล็กๆมาเข้าเรื่องกันนะครับนี่สาเหตุนะครับไม่แน่ใจนะครับไม่ทราบว่า เป็นยังไงนะครับถึงมันเป็นรอยนะครับ น่าจะน้ำมันเครื่องหมดสภาพหรือน้ำมันเครื่องมันแห้งนะครับ อ้วนเอาเสื้อสูบมาดูนะครับแต่เสื้อสูบนะครับผมดูแล้วนะครับไม่มีรอยเท่าไหร่นะครับ เช็คราคาดูแล้วนะครับโอ้โหแพงมากเลยนะฮะสำหรับชุดลูกสูบแหวนไม่มีรอยเนาะ โอ้นี่มีเดี๋ยวเนาะ มี
ลูกเบรก
ลูกเบรกนะครับนี่ นะครับ
เบรกบนล่าง
บนล่างเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ เรามาต่อกันนะครับ ก็ต้องคว้านใหม่เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ คันนี้ก็ ใช้งานมา3 ปีแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้หยุดหย่อนนะครับ ขี่ลุยป่าลุยสวนลุยดงนะครับแล้วก็มีแข่งใน track แข่ง enduro บ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ชุดราคาลูกสูบแหวนนะครับแล้วก็มาประกอบนะครับแล้วก็มา test ให้ดูนะครับ ทำทุกอย่างนะครับร้านเรา ว่าจะเป็นรถ เด็กน้อย แต่งเปลี่ยนแคม เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนนะครับ มาจนถึงรถสายพันธุ์ เอนดูโรอะไรประมาณนี้นะครับทำทุกอย่างนะครับ เรียกได้ว่าทำตั้งแต่สากกระเบือยังเรือรบนะครับ ทำได้นะครับแต่ก็ไม่เก่งแต่ก็ทำได้พอทำได้นะครับทำจนจบนะฮะโอเคนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ